เพื่อนค่ะ ปะ ไปทำบุญกันค่ะ พี่ก็เตรียมข้าวปลาอาหารทำบุญอีก คือเก่าค่ะมื้อนี้เนาะ เป็นวันหยุดนะ ว่ามีใครบ้างหยุด <laughs> สำหรับพี่แล้วคือบ่มีมื้อหยุดเนาะค่ะ ภาระยังหนักหน่วง <laughs> กิเลสยังหลายอยู่แม่นบ่ ภาระยังหนักอึ้งอยู่ค่ะช่วงนี้เนาะ ดิ้นรนกันไป บ่มีวันหยุด แต่ก็บ่มีวันบ่เป็นหยังดอกเนาะ สู้เด้อ ให้กำลังใจตัวเองทุกวัน สู้ สู้ในทุกเรื่องทุกราวนั่นล่ะเนาะค่ะ นี่ล่ะเพิ่นว่าเอาธรรมะ เอาธรรมะข่มใจ คิดอิหยังมากมายเนาะค่ะ เกิดมาเป็นคน ถ้าไม่ทำงานก็ไม่ใช่คน <laughs> ค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน เพิ่นว่าแม่นบ่ เนาะ เฮ็ดทุกอย่างก็เพื่อ ไอ้ ตัวเอง เพื่อครอบครัว เพื่อสังคม <laughs> สังคมมากไปก็บ่ดี บ่มีเลยก็บ่ใช่แม่นบ่ค่ะ ครอบครัวไม่ให้เลยก็ไม่ได้ ละเลยก็บ่ดีเนาะค่ะ ก็ให้ทั้งครอบครัว ให้ทั้งเจ้าของ ให้ทั้งคนรอบข้างเนาะค่ะ จิตใจดี มีความสุข เนาะ วันนี้ได้ขนมปัง ได้น้ำมะพร้าว น้ำเปล่า แล้วก็ข้าว ข้าวเหนียวร้อนๆค่ะ ออกมาทักทายกันค่ะเพื่อนๆค่ะ ชีวิต ครั้งหนึ่งในชีวิตของเราทำบุญทำกุศลเนาะ เพื่อความสุขความเจริญของครอบครัว ออกมาเด้อค่ะ ผู้ใดบ่เคยตื่นแต่เช้า ตื่นเช้ามาดูบ้างว่าอากาศไอ้หรือว่าสิ่งแวดล้อมรอบข้างตอนเช้ามันเป็นยังไง บางคนทำงานดึกเนาะค่ะ บางคนก็ทำงานดึก บางคนก็ทำงานแต่เช้า เข้ากะออกกะจั่งซี้ ชีวิตลูกจ้างแรงงานของหมู่เราก็ต้องสู้กันไปเนาะค่ะ วิถีคนทำงานแต่ละคนบ่คือกันเนาะ แต่ก็สู้สู้ค่ะ สู้เด้อเนาะค่ะ น้องขอเป็นแรงใจช่วยล่ะ <laughs> เสียงพระเพิ่นลั่นระฆังล่ะ พระวัดป่าเพิ่นก็สิทางโปงแล้วเนาะค่ะเนาะ โอเค สวัสดีจ้าเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณมากๆนะ ที่ยังอยู่นำกันค่ะ สวัสดีจ้า